สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม วันนี้ก็พามาชม สายเขียวนะ คันเก่านะครับที่ผมได้รีวิวรอบที่แล้วนะครับ ตอนนี้ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยนะฮะกันชนหน้าเนี่ยฮะติด กันชนหน้าเรียบร้อยโครเมียมครับผม แล้วก็ในส่วนของกระจกนาซานะครับยังไม่เต็มนะฮะถ้าเกิดลูกค้าอยากจะ ติดให้เต็มนะก็สามารถสั่งได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาไปตรวจสภาพนะหรือว่าโอนนะฮะ ก็ อย่าเพิ่งใส่นะครับโอนเสร็จแล้วเราค่อยตกแต่งเอา คันนี้จะเป็น ฮีโน่ครับผม หน้ายักษ์นะครับยอดฮิตนะฮะ ตกแต่งเรียบร้อยครับนี่ฮะยางใหม่แล้วครับผม ก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าเนี่ยเราต้องเก็บงาน ให้สวยงามนะครับ นี่ครับออกหน้ายักษ์นะฮะก็จะเพ้นลายเป็นรูปยักษ์เนี่ยเพ้นลายสวยมากครับผม ในช่วงของหัวกระบะนะฮะ นี่วันนี้มีคนยกดำให้ดู โอ้คัสซีก็งามนะฮะ เงาหมดเลยเงาวับฮะ นี่ครับผมเปลี่ยนล้อใหม่ให้แล้ว ทั้ง6ล้อเลย รีวิวให้ดูนะครับวันนี้ก็จะ ให้ชมพิเศษหน่อย ในส่วนของถังน้ำมันครับผม นี่ครับ สีเงาทั้งคันนะวันนี้ มาดูในส่วนของเครื่องนะเครื่องไม่ได้ล้างนะก่อนจะไปนี่จะล้าง ทำความสะอาดนะครับ ใส่น้ำมันชโลมนิดหนึ่งก็จะดูสวยงาม เครื่องนะฮะคันนี้ก็ตามสภาพนะครับเชียงกง HO7D ครับพี่น้อง195มาดูช่วงท้ายนิดหน่อย นี่ครับเตรียมใส่แบต ออกงานแล้วฮะ คันนี้ลูกค้าจะมาชมแล้วนะครับผม ลูกค้าโทรมาคุยกันก็แต่ยังไม่ได้จองนะครับมาดูรถก่อนครับผม หน้ายักษ์สวยๆนะครับเดี๋ยวจะออกงานแล้ว ช่างกำลังติดแบตเตอรี่ครับ ใครมาดูมาชมนะครับชอบก็สามารถที่จะมาดูกันได้นะครับที่ อู่แดงนะครับกับเสี่ยแดงทางพาดชุมพลบุรีนี่เอง สวยสดงด <laughs> คันนี้บอกว่างามจริงๆนะฮะ สายเขียว นี่ครับ พอดีเลยช่างกำลังติดเครื่องครับ นี่ครับสตาร์ททีเดียวติดแล้วก็ดับ <laughs> เดี๋ยวพี่ก็ติดเครื่องให้ดูนะฮะ นี่ครับ ท่อครับพี่น้อง โว้ มาแล้ว ครับ ไม่รู้ว่าเขาจะออกหรือเปล่าครับลอง เธอไปหน้านิดหนึ่งก็ได้ครับครับ โอเคนะโอ้โหเสียงสะใจเลยครับ น่าจะน้ำมันไม่พอ <laughs> เสียงสะใจครับ195ครับคันนี้ นี่ครับเซ็ตระบบรอนะครับเพราะว่าคันนี้มีลูกค้าสนใจนะครับ แล้วก็โทรมาสอบถามกับเสี่ยแดงแล้วนะฮะ กำลัง เดินทางมาดูนะฮะว่างั้น โอ้โหเสียงสะใจมาก195ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคันนี้ เบาะสวยนะฮะออกเป็น สีน้ำตาล ภายในก็ขัดทำความสะอาดนะฮะขัดเงานิดหน่อยก็จะดูดีนะครับสวยแน่นอน ตกแต่งเพิ่มนะฮะ ไป เสริมหล่อนะติดกระจกนาซานะครับหรือว่าในส่วนของหมวก แล้วแต่ลูกค้าชอบนะฮะ ชอบแบบไหนนะฮะ โอนเสร็จแล้วนะฮะตกแต่งได้เลย ตามสบาย ชอบตรง สีนะครับสายเขียวนี่ไม่ธรรมดาเลย ครั้งก่อนที่ผมรีวิวไปนะครับตอนนั้นยังไม่ได้ใส่ชุดหน้านะยังเปลือยอยู่ เนี่ยพอใส่ชุดหน้าไปแล้วเนี่ยฮะ สวยงามจับใจเลย หน้ายักษ์นี่สีนี่เข้ากับรถมากเลยก็เข้ากับทรงหน้าฮะ <laughs> โอ้ นี่ผมยังชอบเลยเนี่ยฮะดูดีๆครับผม สวยงามจริงๆ อันนี้ก็ตกแต่งพอดีพองามนะครับตกแต่งมากกว่านี้จะโอนไม่ได้ฮะ ถ้าเกิดว่า ลูกค้านำไปนะครับโอนเสร็จเรียบร้อย ก็สามารถที่จะตกแต่งได้เลยเต็มที่เลย จะเป็นใส่ไฟนะฮะราวไฟ 3-4 ชั้นนี่ได้หมดนะ เป็นกระจกนาซา ตุ๊กตาใส่หมวก แล้วแต่ชอบกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับให้ดูควัน พอเหมาะพองามตามความสวยนะ <coughs> เมื่อกี้ช่างมาลองนะครับ แต่ว่าน้ำมันไม่พอ <laughs> ติดเครื่องได้นิดหนึ่งครับผม แล้วก็ดับนะฮะกำลังไปเติมน้ำมันนะไปซื้อน้ำมันมา น่าจะขับออกไปติดฟิล์มนะครับตอนนี้เหลือฟิล์ม สนใจนะครับก็สอบถามเสี่ยแดงนะฮะ แต่คันนี้มีลูกค้ากำลังมาดูแล้วนะฮะ แต่ว่าก็ ยังไม่ได้มัดจำนะครับ ถ้าเกิดว่าถูกใจก็สามารถมาดูมาชมสอบถามกันได้ครับผม สายเขียวนะครับข้างบนก็จะเป็นรูปมนุษย์เขียวฮะ สอบถามกับเสี่ยแดงนะที่ 089 946 0802 089 946 0802 นะครับ ชอบรถรุ่นไหนนะครับรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ จะเป็นฮีโน่ครับผมหรือจะเป็นอิซูซุนะครับมิตซูบิชินะฮะฟูโซนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามกันได้นะครับ มีงบเท่าไหร่ก็สามารถที่จะพูดคุยกันนะฮะที่นี่กันเองฮะบริการเป็นกันเองนะคัสซีนอกคัสซีไทย คัสซีไทยก็จะประหยัดกว่านะฮะถูกกว่าประมาณ 2-3 หมื่นนะฮะ แต่บางท่านต้องการความแข็งแรงนะครับอยากได้คัสซีนอกนะฮะ ก็อาจจะต้องเพิ่มเงินหน่อย หลากหลายราคาหลากหลายรูปแบบนะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจในส่วนของรถดำนะฮะก็สามารถที่จะ นำไปประกอบอาชีพกันได้นะครับโดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยทุกวันนี้นี่ รถแต่งสวยกันค่อนข้างเยอะนะฮะก็ สอบถามได้กับเสี่ยแดงนะครับตามเบอร์โทรที่ผมได้แจ้งไปนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะเดี๋ยวทีมช่างกำลังจะติดเครื่องฮะ
น่าจะติดเลย
นี่ครับเติมน้ำมันนะฮะ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะฮะเสียงคันนี้ น้ำมันหมดนะฮะต้องแยกหรือเปล่า <laughs> ต้องแยกครับพี่น้อง เมื่อกี้ติดไปรอบหนึ่งนะน้ำมันหมดก่อน น่าจะต้อง ยกหัวแยกก่อนครับ หาชมแบบละเอียดเลยฮะวันนี้ ครั้งก่อนนี่รถยังไม่ได้ตกแต่งนะครับเพิ่งเสร็จจากการทำสี อันนี้ต้อง แยกช่วยก่อนนะครับเพราะว่าน้ำมันหมดฮะ
เห็นไหม
นี่ครับเครื่องครับสดๆนะ HO7D 195ครับแบบนี้ หามองแยกก่อน อยู่ตรงไหนนั่น <laughs> นี่ครับอยู่ฝั่งนู้นนะ ดูรอบๆครับพี่น้อง เครื่องดีไม่มีเยิ้ม HO7D ครับผม195ครับผม เดี๋ยวจะติดเครื่องให้ชมกัน เรียบร้อยครับ แรงจัดครับ นี่ครับ ติดเครื่องให้ชมมาดีเลย โอ้โห
พ่อไม่ได้ทำ
สุดครับพี่น้อง สวยงามฮะ เครื่องเดิมๆนะยังไม่เคยแก่ครับคันนี้ โอ้โห ฟิตเลย เดี๋ยวพี่เขาจะเอาหัวลงแล้ว <coughs> รีบมาดูครับพี่น้องเดี๋ยวไม่ทันนะใครมาก่อนได้ก่อนนะคันนี้ ลงแล้วครับผม โอเค อ่ะ ดูครับ ดำลงครับผม จะเอาไปติดฟิล์มนะฮะตอนนี้ยังขาดในส่วนของฟิล์ม โอ้เยี่ยมเลยครับคันนี้ นี่ครับฟังเสียงเอาฮะ แรงไม่แรง เครื่องเดิมนะเครื่องเดิม ทำไมถึงต้องเร่งนะ บางท่านไม่เคยมีหกล้ออาจจะไม่รู้นะครับ รถหกล้อนี่เขาใช้ลมนะครับ ถ้าลมไม่มีนี่ ระบบเบรกระบบคลัตช์นี่จะทำงานไม่ได้เลยฮะ ถ้ารถจอดนานก็ลมอาจจะหมดครับพี่น้อง นี่ครับออกแล้วครับ ทดลองขับให้ดูเลยวันนี้ ดำลงหน่อยลืมดำแล้วนี่ ลงแล้วแบบนิ่มๆครับผม โอ้ จัดไปครับพี่น้อง สวยงามครับคันนี้ เรียบร้อยเรียบร้อยนี่ครับ โอ้เครื่องฟิตครับผมเครื่องแน่นนะ เครื่องเดิมๆด้วยฮะยังไม่เคยแกะครับพี่น้อง ออกไปแล้วครับผม เรียบร้อยโอ้โห สวยจริงๆครับคันนี้ ผมยังชอบเลย <laughs> นี่ครับผมรถสวยๆนะครับก็มาดูมาชมกันได้ที่อู่เสียแดงนะครับอู่แดงทางพาดชุมพลบุรีนะครับอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงสี่แยกเลยครับผมนี่สี่แยกนะฮะสี่แยกไฟแดง หลังป้อมตำรวจนะครับเราดูป้ายนะครับบริษัทอู่แดงเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ นี่ครับผม เบอร์โทรมองเห็นไหมฮะเนี่ย 0899460802 นะครับและก็ 088 708 5991 นะครับนี่คือบริษัทอู่แดงนะครับก็สามารถที่มาดูมาชมสอบถามกันได้ครับพี่น้องรถดำสวยๆราคาพิเศษราคาประหยัดนะฮะ ชอบแบบไหนรุ่นไหนก็ สอบถามกันไปนะครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ